ก็คิดว่าน่าจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมสส ย้ำกันอีกทีนะครับเพราะว่าคราวนี้เราก็กลับมาเป็นสภาในสมัยที่2นะครับก็เพิ่มขึ้นจากครั้งสุดท้ายที่แถลงข่าวเนี่ย3 เท่าก็ต้องอธิบายถึงกระบวนการในการทำงานว่าจะต้องเป็นยังไงแล้วคราวนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญใหม่ประธานสภาต้องแสดงวิสัยทัศน์ด้วยต้องอะไรด้วยเนี่ยก็เดี๋ยวจะไปซักซ้อมแล้วก็วิปของพรรคได้ดีแล้วก็เมื่อคืนก็ได้คุยกับทางของพรรคก้าวไกลก็เข้าใจตรงกันว่าจะกลับไปว่าจะพูดคุยแล้วก็ทำให้การแสดงคะแนนการโหวตลงคะแนนเนี่ยให้ราบรื่นแน่นอนนะครับ
วันนี้จะมีการเสนอชื่ออาจารย์
ถ้าเกิดการโหวตกับอาจารย์วันนอร์
ครับ จะขอเดี๋ยวก่อนครับเมื่อกี้มี2คำถามขออีกทีนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปซักซ้อมกับอาจารย์วันนอร์ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยการโหวต ผ่านแล้วก็จะให้แสดงวิสัยทัศน์ก็จะไปซักซ้อมกับอาจารย์
ตอนนี้ทางผมส่งทางเลขาได้คุยกับอาจารย์วันนอร์อีกทีหนึ่งแต่ผมตัวผมเองเดี๋ยวต้องขึ้นไปประชุมสสครับ
ในส่วนของคุณปฏิพัฒน์เองเนี่ยค่ะในพรรคได้มีการทำความเข้าใจไหมคะเพราะตอนแรกมีตำแหน่งที่เขาจะได้คือตำแหน่งประธานสภา
ทำความเข้าใจกันมาตลอดคุยกันทุกวันนะครับคุยกันตั้งแต่ ร่วมในการตัดสินใจด้วยแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจด้วยคุณปฏิพัฒน์ก็เป็นคนที่สปิริตแรงนะครับแล้วก็ตรงตามที่แกสัมภาษณ์ได้เด๊ะเลยครับก็คือหน้าที่ไม่ใช่หน้าตาแกก็อยากจะทำงานอยู่ครับ
เราเห็นว่าเป็นคุณปฏิพัฒน์นะคะ
ก็เดี๋ยวรอเสนอชื่อครับ
ถ้ามีอีกฝั่งหนึ่งเสนอชื่อแข่งมาจะมีแผนสำรองไว้ไหมครับ
ก็มีคิดกันแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าฟังจากการสัมภาษณ์ของทั้ง ฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้แล้วก็ฝ่ายว่าที่ฝ่ายค้านก็คิดว่าน่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
อย่างรวมไทยสร้างชาติเขาก็แสดงจุดยืนว่าถ้าเกิดประธานสภายังยึดมั่นในเรื่องของการแก้112เขาอาจจะไม่โหวตให้อันนี้ทางพรรคก้าวไกลเพื่อไทยจะไปหาทางปรับลดยังไงบ้างคะเพื่อให้การ
อันนี้ผมยังไม่ได้เห็นรายละเอียดผมเห็นแค่ตรงพาดหัวของการสัมภาษณ์ของคุณธนกรเมื่อวานแค่นั้นก็เห็นชมว่าอาจารย์วันนอร์เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นคนที่เหมาะสมผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางกันเห็นแต่ว่ามีทั้ง ทางแกนนำของรทสช.2 คนนะเห็นแค่นั้นครับ
วันนี้ดูเหมือนพรรคเพื่อไทยออกมาหนุนคุณพิธาในเรื่องของการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ ดูมองแล้วเนี่ยเป็น
ครับก็ผมคิดว่าการตัดสินใจของวันนี้ก็เรื่องของการ รักษาทั้งเอกภาพแล้วก็มิตรภาพของทั้ง8พรรคก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความหนักแน่นแล้วก็ความคงเส้นคงวาของพรรคก้าวไกลที่เราเห็นว่าเรื่องของหลักการเนี่ยสำคัญกว่าบุคคลในเมื่อได้มีโอกาสคุยกับท่านวันนอร์ท่านรับหลักการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหลักการในการบริหารสภาให้ทั้งโปร่งใสให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้มีประชาชนรวมถึงกฎหมายสำคัญอีก4ข้อนะครับที่ได้มีโอกาสพูดคุยว่าในการที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับญัตติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็4ข้อที่ทำไปเนี่ยก็ได้ มีข้อตกลงร่วมกันผมก็คิดว่าหลักการสำคัญกว่าบุคคลแล้วก็หลักการที่ต้องการจากการดูแลประธานสภาเนี่ย
ไม่มีการแย้งกันเลยใช่ไหมคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะกฎ
ก็ได้ครับ
ออกมาแถลงมีเรื่องนิรโทษขึ้นมาด้วย
ผมคิดว่าถ้าแถลงร่วมกันไปตั้งแต่เมื่อวานก็น่าจะจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ตอนนี้ก้าวไกลรวมเสียงสวได้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวรอดูเวลาใกล้ๆนะครับแต่ว่ามากขึ้นเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ยังมั่นใจใช่ไหมครับว่า
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมคะ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็คิดว่าการส่งสัญญาณว่าการเป็นภาวะผู้นำที่ดี
มั่นใจใช่ไหม
ลุกได้ถอยเป็น นะครับแล้วก็รู้ว่าหลักการในการนำเสนอการที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งต้องเสนอประธานสภาแต่ในขณะเดียวกันการรักษาเอกภาพเพื่อที่จะได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็เป็นสิ่งสำคัญก็แสดงให้เห็นว่า ผู้นำคนนี้ก็เข้าใจว่าเมื่อเวลาลุกก็ต้องลุกให้สุดเมื่อเวลาที่ถอยถ้าไม่เสียหลักการแล้วก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นความก้าวหน้าของสภาแล้วก็เอาเจตจำนงของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยก็น่าจะแสดงส่งสัญญาณบางอย่างไปให้วุฒิสภาเห็น
ทัศนคติของท่านวันชัยที่แสดงออกมาก่อนหน้านี้มันถือเป็นสัญญาอะไร
ผมก็ถือว่าสัญญาว่าเป็นสัญญาของท่านวันชัยคนเดียวครับ
วันนี้มีการมองข้ามช็อตถึงวันที่จะเลือกนายกหรือยัง
อะไรนะครับ
วันนี้มีการมองข้ามช็อตถึงวันที่จะเลือกนายกหรือยัง
เวลามองก็ต้องมองไกลๆเวลาปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติวันต่อวันครับวิธีการทำงานมันก็ต้องเป็นอย่างนี้
คุณอาจได้ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยเราได้เคลียร์ใจกันบ้างในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาบ้าง
ก็มีการพูดคุยกันมาตลอดแต่อย่างที่บอกว่าสถานการณ์การทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีทั้ง ที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีที่ต้องถกกันมากขึ้นแต่ว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมาตลอด4 ปีที่ผ่านมานะครับการทำงานกรรมาธิการการทำงานกรรมาธิการงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวิธีคิดมีสภาพการของแต่ละพรรคที่ต่างกันถ้าเราทำงานก็ด้วยความเข้าใจแล้วก็ทำงานก็ด้วยความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันแล้วก็วันนี้ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าทั้งพรรคก็เข้าใจคำว่าการ ที่จะถอยออกมานะครับแล้วก็การที่จะให้มีฉันทามติร่วมกันก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ทำให้ภาวะผู้นำของ8พรรคนี้ก็น่าจะสูงขึ้นนะครับ
ลุกหน้าถอยเป็นนี่หมายถึงการเลือกตั้งเรื่องของรัฐมนตรีต่อไปด้วยไหมคะที่บอกลุกได้ถอยเป็นนะคะในส่วน
ทำไมนะครับ
ลุกได้ถอยเป็น ลุกได้ถอยเป็นในค่ะในอนาคตในเรื่องของการตั้งรัฐมนตรีอะค่ะ ตรงจุดนี้เราใช้เป็นจุดยืนในการดำเนินการกับพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมไหมคะ
ลุก ได้ถอยเป็นขึ้นอยู่กับสถานการณ์บริบทแล้วก็ข้อมูลครับก็คงต้องดูเป็นเคสเป็นเคสไปแต่ว่าไอ้คนที่เป็นผู้นำก็ต้องตัดสินใจเป็นนะครับแล้วการตัดสินไปก็ต้องประกอบไปด้วยข้อมูลประกอบไปด้วยบริบทแล้วก็ประกอบไปด้วยสถานการณ์แต่ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดคุณจะก้าวกระโดดให้ไกลคุณก็ต้องถอยนิดนึงถ้าเกิดคุณไม่ถอยคุณยืนอยู่กับที่คุณก็กระโดดได้ไม่ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่แน่นอนว่าไม่ให้ขัดหลักการไม่ให้ขัดสิ่งที่ได้สัญญากับประชาชนไม่ให้สัตว์การคุณค่าสำคัญของพรรคแล้วก็ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญในการ
ค่ะแล้วก็ม
คงไม่ถอยจนสุดใช่ไหมคะ
ปฏิบัติครับ
112นะคะตรงนี้เราจะถอยมาก่อนนะคะเรื่องม112นะคะที่เป็นนโยบาย
เรื่องอะไรนะครับ ก็คือก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็คงยังเหมือนเดิมนะครับก็คงจะต้องมีการยื่นเข้าสภาอยู่ดี
คุณพิธาคะเมื่อวานเนี้ยคือเคาะชื่อสุดท้ายไปอยู่ที่อาจารย์วันนอร์คนอาจจะมองว่าเป็นหมู่บ้านกระสุนตกไปอยู่ที่อาจารย์วันนอร์แล้วจะทำให้เกิดเสถียรภาพของรัฐบาล มองไปถึงตรงนี้
เท่าที่ผมดู สภาพ ฟ้าอากาศจากหลายๆสื่อนะครับผมว่าน่าออกมาเป็นการตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่าผมก็มีโอกาสได้การทำงานกับอาจารย์ท่านวันนอร์ก่อนที่ท่านจะลาออกจากสภาไปก็เชื่อมั่นว่าท่านเป็นคนที่จะสามารถที่จะทำให้สภานี้ก้าวหน้าได้ตามที่ คุณอ๋องปฏิพัฒน์เคยเสนอวิสัยทัศน์ไว้
แต่อีกแง่หนึ่งคุณวันนอร์ก็ถูกว่าเป็นเหมือนร่างทรงของพรรคเพื่อไทยค่ะเพราะว่าเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับที่พรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ยุคไทยรักไทยตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับแบบตัวพรรคเพื่อไทยปาดหน้าหรือเปล่าคะอย่างนี้ว่าเขาเป็นเหมือนคนของเพื่อไทยคือเสมือนต้องเป็น
ก็ต้องเป็นแค่เสมือนครับผมคิดว่าอาจารย์วันนอร์ท่านเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ท่านก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ท่านก็ได้พิสูจน์ตัวเองมาตั้งแต่สมัย 2522 กิจสังคม ประชาธิปัตย์ความหวังใหม่ไทยรักไทยจนกระทั่งมาถึงประชาชาติที่ผมมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับท่านผมเชื่อว่าท่านเป็นตัวของตัวเองแล้วก็จะทำให้ รัฐสภาก้าวหน้าแล้วก็ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังเดี๋ยวต้องขอไปประชุมสภาแล้วนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ